คำถามของผมก็คือนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเกิดโรคระบาดพิษสุนัขบ้าอยู่ทุกหย่อมหญ้าเลยนะครับ ทำให้เกิดการจับสุนัขที่ติดเชื้อ มานะครับท่านมีความเห็นว่า ควรฆ่าสุนัขนั้นดีหรือเปล่าหรือว่า เพราะว่าอยู่สุนัขนั้นอยู่ไปก็ทุกข์ทรมานแล้วก็ไปกัดคนอื่นให้แบบติดเชื้อไปด้วย ท่านมีความเห็นว่าควรฆ่ามันดีไหมครับ
ผมคิดว่า เราสุนัขที่ติดเชื้อครับจริงๆ เขาก็ไม่ได้ติดเชื้อเพราะการกระทำของเขาเอง เพราะว่าแบบจริงๆมันอาจจะเป็นแค่ความโชคร้ายของชีวิตของเขา ที่อาจจะแบบ ไปรับการกระทำของชีวิตอื่นมาครับ ก็คือ เราก็คงพูดไม่ได้ครับว่าสุนัขตัวนั้นมันควรจะตายหรือว่าเราควรจะทำให้ชีวิตนั้นจบลง แต่ จริงๆก็ คนที่อยากจะให้มันจบลงเพราะว่ามันอาจจะทรมานใช่ไหมครับ ก็คือ ผมคิดว่า อาจจะควรที่จะหาวิธีรักษาหรือว่าแก้ไขครับให้มัน อาจจะทรมานน้อยที่สุดหรือว่าให้มันดีที่สุดนะครับให้เขารู้สึกดีที่สุดเท่าที่แบบชีวิตเขาจะอยู่ต่อไป เนี่ยครับ แต่ถ้าหากว่า มันไม่เกิดผลดีกับเขาอะไรอย่างนี้ก็ ผมก็คิดว่า บางทีก็ เขาอยู่ไปเขาก็ทรมานนะครับก็ อาจจะดีกว่าที่เขาจะไปอะไรอย่างนี้ครับ
เขาไปโดยวิธีไหน
วิธีที่แบบไม่ทำให้เขาทรมานนะครับอย่างเช่น
คำถามนี้มันใกล้เคียงกับคำถามก่อนๆคือการุณยฆาตนะ คำถามนี้นะ และให้ข้อมูลอันนิดหนึ่งโรคพิษสุนัขบ้าไม่มียารักษา เป็นแล้วตายอย่างเดียว อันนี้ให้ข้อมูลไว้ และสองโรคพิษสุนัขบ้าติดคนได้ ประกอบการตอบคำถาม สุดท้ายของคำถามก็คืออยู่ไปก็ทุกข์ทรมาน จะทำยังไง
ผมคิดว่า อย่างน้อยๆเราก็อาจจะแบบ ให้เขาได้เจอสิ่งดีๆครับก็อย่าง อาจจะคล้ายๆกับอย่างเช่น นักโทษที่ ติดโทษประหารอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะ พวกผู้คุมเขาก็จะให้แบบเหมือน เหมือนจะให้นักโทษได้ขอว่าแบบอยากทำอะไรก่อนตายไหมหรือว่าอยากพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับอยากได้เจอคนที่รักไหม ผมก็คิดว่าบางทีเราอาจจะ ให้ชีวิตที่โชคร้ายเหล่านั้นนะครับได้พบกับความสุขก่อนที่เขาจะไป ก็คืออาจจะมีการเลี้ยงดูบ้างหรือว่าอาจจะให้อาหารดูแลดีๆให้อยู่กับเพื่อนๆ แต่อาจจะเป็นเพื่อนที่ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อยให้เขาจบลงอย่างไม่ทุกข์ทรมาน
จบลงอย่างไม่ทุกข์ทรมาน อันนี้ให้ข้อมูลเสริมไปอีกอาการขั้นสุดท้ายคือชักเพราะมันทำลายระบบประสาท กินอะไรไม่ได้ลิ้นแข็ง ชักอย่างเดียว
ก็ อาจจะต้องให้เขาไปเลยอะครับเพราะว่าเขา
ให้เขาไปเลยยังไง <laughs> อันนี้คือถามว่าจะทำยังไง
ก็ให้อาจจะฆ่าเขาแบบไม่ให้เขาทรมาน
มันมีสองทางนะคือหนึ่งปล่อยเขาแต่ประคับประคองให้เขาไปอย่างสงบเท่าที่จะทำได้หรือสอง ตามหลักสัตวแพทย์นะที่ทั่วไปก็บริหารจัดการ ก็คือฉีดยาให้ตายเขาเรียก put to sleep
ก็คงต้องฉีดยา
นี่คือเลือกที่จะตอบว่า
คือมันไม่ทร
ไม่ได้บังคับนะ <laughs> อันนี้เพื่อเป็นความรู้
มัน ฉีดยามันไม่ได้ทรมานใช่ไหมครับ
ก็
ก็ไม่รู้
<laughs> คุณต้องตอบนะเพราะว่าตอนนี้เราเรียนเรื่องอะไรเรื่องพุทธศาสนาใช่ไหมหลักต้องยืนอยู่บนหลักนะต้องเอาหลักตรงนี้เข้ามา
ถ้า
ถ้าเอาเป็นคนเนี่ยคุณจะตัดสินใจว่าฉันยอมที่จะตายหมอช่วยฉีดยาให้ฉันตายเถิด คุณคิดว่าคุณจะทำไหม มันยากนะ มันก็ใกล้เคียงกันนะ <laughs> เพราะชีวิตอ่ะ
ก็ ถ้าอยู่ไปมันก็อาจจะทรมานมากกว่าเดิม
ต้องเอาหลักพุทธศาสนา มาตอบ ตกลงเลือกใช่ไหมเ
ครับ
ลือกว่า
ก็คงต้องให้ บังคับ ฉีดยาให้ตาย
แล้วรอเลยยืนยันอาจารย์
จริงๆผมว่าเราควรจะต้องแยกนะระหว่าง ชีวิตความเป็นมนุษย์กับชีวิตของสัตว์เดรัจฉาน เพราะมนุษย์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ นะเมื่อเป็นสัตว์ประเสริฐมันเป็นสิ่งที่ฝึกแล้วเนี่ยนะ สามารถอะไรอะไปถึงสูงสุดคือนิพพานก็ยังได้ แต่สัตว์เนี่ยคุณจะไปฝึกยังไงยังไงเขาจะถึงนิพพานไม่ได้ เพราะคุณสมบัติ นะมันต่างกันในระหว่างสัตว์กับมนุษย์แต่ทั้งที่ทั้งสองอันก็มีจิตวิญญาณเหมือนกันแหละนะแต่ว่า ตัวคุณสมบัติในการฝึกเนี่ยมันจะต่างกัน นะเพราะคำถามอันนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นคำถามที่คิดมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้วล่ะแม้กระทั่งว่าถ้าบ้านเราปลวกขึ้นเต็มหลังเลย ถ้าไม่รีบจ้างบริษัทฆ่าปลวกมาฉีดให้มันตายบ้านเราก็พังเราก็ไม่มีบ้านอยู่ เพราะการจ้างบริษัทฆ่าปลวกอย่างเงี้ยผิดปาณาติบาตไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้อย่างที่ผมว่านะคุณต้องแยกระหว่างว่าถ้าเกิดสัตว์เดรัจฉานเนี่ยท่านนำมาซึ่งนะคุณเอาตัวประโยชน์เป็นตัวตั้ง ถ้าประโยชน์ต่อมนุษย์หรือต่อมวลมนุษยชาติซึ่งจะไปทำประโยชน์ต่อไปได้อีกเยอะ นะฮะส่วนการฆ่าสัตว์มันก็ผิดนะมันก็ผิดตามหลักศีลธรรมอยู่แล้วล่ะแต่ว่า ประโยชน์มันจะต่างกันถ้าคุณขึ้นตาชั่งนะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่ฝั่งหนึ่งก็คือว่าสมมติคุณไปฆ่าปลวกหรือคุณฆ่าหมาฆ่าไก่อย่างที่ตอนนั้นไข้หวัดนกเห็นไหมแล้วก็เอาไก่เป็นๆเนี่ยโยนใส่หลุมเลยนะเป็นพันๆตัวเลยนะแล้วก็กลบเลยนะโอ้ยนี่ยิ่งทรมานใหญ่นะ คือฝังทั้งเป็นเลยอ่ะ เคยเห็นทีวีใช่ไหมที่เขาไปขุดหลุมใหญ่ๆแล้วก็เอาเป็ดไก่ที่เป็นไข้หวัดนกอะไรเนี่ย นะทิ้งลงไปเลยแล้วก็กลบฝังตายไปเลยเนี่ยนะ คือเขาเทียบระหว่างว่าถ้าเกิดคุณตัดพวกเชื้อโรคนี้แต่ต้นทาง โอกาสที่จะลามไปสู่มนุษย์ก็น้อยมนุษย์ที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่มันก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาตินะหรือทำประโยชน์ให้กับโลกจักรวาลได้มากมายก่ายกอง เพราะอันนี้คือความจำเป็นแต่ว่าถามว่าผิดไหมก็ผิดแหละก็คือผิดศีลข้อหนึ่ง ก็เปรียบเสมือนกับองคุลีมาน องคุลีมานฆ่าคนมาตั้ง999คนเขาก็ผิดศีลข้อหนึ่งอ่ะ แต่ทำไมเขายังได้เป็นอรหันต์นะ ก็เพราะว่าจิตของเขาเนี่ยเขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาทำผิด แล้วเขาก็เริ่มฝึกใหม่ นะจนทั้งจิตบริสุทธิ์ นะ จิตเนี่ยมันก็คือพลังงานนะฮะไอ้กรรมเนี่ยเหมือนกับวิ่งแข่งนะ ไอ้คนที่คุณไปฆ่าเขาเนี่ยเขาก็จะวิ่งไล่ตามคุณแก้แค้น แต่ว่าจิตที่คุณบริสุทธิ์เนี่ยคุณฝึกถึงขั้นไปถึงอรหันต์ทุกอย่างปล่อยวางได้อะไรได้หมดนะฮะพลังงานของจิตตัวนี้มันสูงกว่ามันก็เหมือนกับวิ่งแข่งโอกาสที่ก็จะวิ่งตามคุณทันเนี่ยมันยาก นะเพราะพลังงานมันต่างกันนะเหมือนกับนักวิ่ง ที่เขามีกำลังต่างกันว่างั้นเถอะนะเพราะอันนี้แหละที่อยากจะฝากแค่นั้นเองว่า ถ้าเกิดเป็นการุณฆาตกับมนุษย์เนี่ยคิดว่า ผิดไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของสัตว์เดรัจฉานก็คุณก็ต้องคำนึงถึงเรื่องประโยชน์ที่มนุษยชาติจะพึงได้ นะกับปล่อยไปแล้วมนุษยชาติ เจ๊งเลย กลายเป็นโอ้ติดโรคกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะเอาอย่างไง อันเนี้ยคืออยากจะฝาก นะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกตรงนี้ต้องแยกให้ดีๆนะถ้าเราแยกไม่ดีแล้วเนี่ยเราก็จะตอบคำถามไม่ได้ นะแล้วสัตว์เดรัจฉานอย่างที่ผมว่านะจริงๆเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่ ถึงแม้จะมีจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์แต่มันก็ฝึกให้มันฉลาดเท่ามนุษย์ไม่ได้ เพราะถ้าสัตว์มันฝึกได้ก็ คุณไปฝึกสัตว์ให้เขาสร้างจรวดไปดาวอังคารสิดูซิเขาสร้างได้ไหม คุณฝึกจนตายก็สร้างไม่ได้ เพราะว่าคุณสมบัติของเขามีจำกัด คุณฝึกให้เขาเล่นละครสัตว์ได้ก็แค่นั้นเอง แต่สูงไปกว่านั้นให้เขาสร้างคอมพิวเตอร์ให้เราสักเครื่องหนึ่งได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้คุณประโยชน์ที่จะสร้างสรรค์ให้กับสังคมมนุษยชาติมันต่างกันตรงนี้นะที่อยากจะฝากเพราะบางครั้งเราไปหลงไอ้ตัวหนังสือสักจนกระทั่ง ไม่กล้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแล้วคุณก็ปล่อยให้คนทั้งเมืองตายไปเลยเพราะเชื้อโรคเนี่ย แล้วคุณว่าสมควรไหมก็ลองถามตัวเองดูนะครับ
ตอบในฐานะสัตวแพทย์ส่วนตัว เคสนี้เนี่ยง่ายมากในฐานะสัตวแพทย์คือผมไม่ทำ เรื่องที่จะต้องฉีดยาให้ตาย เคสนี้สามารถที่อยู่ภายใต้ กรงที่ควบคุมได้และดูแลเขาเท่าที่จะทำได้ปล่อยให้เขาตายไปเองได้ อยู่ไม่นานครับ ว่าตามเคสนี้นะโรคพิษสุนัขบ้าเมื่อเขามีอาการนี้นะอยู่ไม่นานเขาตายเองเราไม่ต้องไปยุ่งเพียงแต่ให้เขาอยู่ในพื้นที่จำกัด แค่นั้นเองและทำการฆ่าเชื้อ นะครับน้ำลายแล้วก็สิ่งซึ่ง เป็นตัวที่จะก่อให้เกิดการติดเชื้อได้ควบคุมได้ง่ายอันนี้ไม่ยากครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวฐานะสัตวแพทย์เคสนี้คุณไม่ต้องยุ่งอะไรเลยแค่จำกัดพื้นที่เขาและฆ่าเชื้อจบ คิดง่าย นะฮะแต่ถ้าไปเรื่องอื่น ยาว <laughs> นะแต่ว่าเอาเฉพาะคำถามตรงนี้ก็คือท่านง่ายที่สุดในฐานะจุดยืนของพุทธศาสนาก็คืออย่าไปก้าวล่วงของการที่จะต้องไปทำร้ายชีวิตใคร นะครับให้อยู่บนจุดยืนของการที่ เราพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเท่าที่สุดตรงนี้มีปัญญาที่จะใช้อุเบกขาตรงนี้ใช้อุเบกขา นะแต่มีการบริหารการจัดการควบคุมพื้นที่และคุมด้วยยาฆ่าเชื้อจบแล้วแค่นี้เอาประเด็นหัวข้อตรงนี้นะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ